คิ้วก่อนสักนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสักเสร็จแล้วจะเป็นยังไง โอเค ทายาชาค่ะ สี่สิบนาทีนะ ไม่ต้องกลัวเจ็บ มา เดี๋ยวรอเวลากัน ได้ทรงคิ้วแล้วนะคะ ออกแบบทรงคิ้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มสักกันได้แล้ว ตอนนี้ก็สักคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เป็นลายเส้นหกมิตินะ ขนคิ้วเป็นแบบคิ้วลิฟติ้งนะคะ ตั้งๆ ตอนหายก็จะประมาณนี้เลย สีจะอ่อนๆลงหน่อยนะ เดี๋ยวความแดงหายไปก็จะสวยมาก สองข้างธรรมชาติมากค่ะ ดูเหมือนขนธรรมชาติเลย แต่ยังไม่ให้ลูกค้าดูกระจกเลยนะ ช่างคุยคนเดียว <laughs> แต่คิดว่าสวยมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีภาพเปรียบเทียบไปดูก่อนและหลังทำนะ ตอนนี้จะเป็นเทคนิคใหม่นะคะ ของร้านสยามแทททูสิบสามนะคะ เป็นลายขนแบบธรรมชาติ ช่างตั้งใจมากนะคะ ก่อนทำยาชาทานะ ทั้งสองข้าง สี่สิบนาทีแล้วก็ค่อยๆนะคะ รายละเอียดก็จะเยอะนิดนึง ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงประมาณราวๆนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ